กำลังสวมแหวนมั่นแดครับ แม่ของเจ้าบ่าวก็มาสวมแหวนมั่นให้ ลูกสะใภ้เนาะครับ ครับทาง แต่ละหมู่บ้านบ่เหมือนกันครับแต่ละ อำเภอ บ่เหมือนกันครับ บางทีเขาก็มีต้นกล้วยต้นอ้อยมาเนาะครับ
อันนี้แบบ ง่ายๆสไตล์บ้านเรานะคะ
หว่านถั่วหว่านงาคือมันงอกมันเงยครับเนี่ยเนาะแถวทางเหนือลับแลก็ว่าหว่านถั่วหว่านงาให้มันงอกมันเงยให้มันมี ต้นมีดอกครับ <laughs> ครับ ครับใครจะผวย เงินผวยทองแทมครับงาครับ ชาวบ้านนี่เบิด พ่อแม่ เบิดแม่เจ้าสาวก็จะแบกเข้าหอนะครับ <laughs> เก็บเงินเก็บทองไว้ในหอแล้วครับ ถ้าบ่มีใครวานแม่หมอเขาก็อย่าหอครับ
เขาทำพิธีแบบง่ายๆ เขาทำไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ระวังหงายท้องนะ <laughs> ระวังหงายท้องนะน้องบิว โอ้ยลูกพ่อแท้ๆเนาะ ลูกพ่อจริงๆมีส่วนตัวใช่ไหมน้องบี ส่วนตัวของเขาใช่ไหม เก่งมากเลยอ่ะ ลูกพ่อลูกพ่อ อันนี้ยาวหน่อยนะคะอันนี้จะพยายามให้ยาวหน่อยนะคะ FC อันนี้พิธี ทางอุตรดิตถ์นะคะง่ายๆนะคะ
เร็วเร็วเร็วน้องน้องมานี่เร็ว น้องมานี่เร็ว
ครับ ครับ นี่แบกเข้าหอครับ แบกเข้าไปในหอครับ <laughs> นั่นนะครับ เงินหนักเนาะครับ